มาแล้วพี่น้อง นกสิมากินข้าว เพิ่นตากข้าวไว้ นกพิราบมาหลายเป็นหมู่เลย ระวังดีๆ เด้อ เฝ้าดีๆ จอบดีๆ เด้อ นกมาแล้ว พุ้นน่ะ มาเป็นหมู่เป็นหมู่ มันหาหม่องลงแล้ว มันสิมากินข้าว ชาวบ้านเพิ่นตากข้าวไว้พุ้น นกพิราบ
บ่แม่นแต่นกแล้ว อากาศก็ครึ้มมาอีกต่างหาก มันครึ้มฝนนี่มันครึ้มหนาว
อุ้ย นกพิราบ
อากาศพุ้น ว่าฝนสิหมดยามใดก็คือจั่งอัน
มาพุ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ พุ้นนกนั่งอยู่พุ้น นกอยู่หนทางพุ้น เบิ่งดูพุ้น เอาแล้ว ไปแล้ว เข้าแล้ว กินข้าวแล้ว
แม่อ่อนนภาตาก
นกกินข้าวเพิ่นแล้วพุ้นน่ะ
มาฮอนนั่น ในหญ้าเม็ดหญ้าซอยเพิ่นละ ข้าวเพิ่นเม็ดหญ้าหลายหลายพี่น้องพุ้นน่ะ
ทั้งนกทั้งหมา
ดำจึกผึกอยู่พุ้น
ทั้งนกทั้งหมาสิมายำ
ดำจึกผึกอยู่เลย มาฮอนซอยเพิ่นได้เพิ่นหนึ่งเลยพากันมานั่งเซาเมื่อย เพราะว่าคนตากหมดแล้วเด้ เหลือแค่สองสามลานนี่ก็หลายแล้ว นกพิราบหลาย
ข้าวใกล้สิเบิดแล้ว
ฝูงน้อยเด้นี่ ธรรมดาใหญ่กว่านี้เด้
ทั้งนกทั้งหมา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไล่มัน มันว่านกกินข้าวเพิ่น วู้ ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้น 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 นกพิราบเด้อ มาหม่องใดเป็นหมู่ เป็นหมู่เด้อ มาหากินข้าวเพิ่นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เพิ่นตากข้าวไว้ ข้าวคนสิบ่ได้กิน นกสิมากินข้าวก่อนแล้วพุ้นน่ะพี่น้อง คันเพิ่นได้ลงหม่องใดเป็นหมู่ เป็นหมู่นกพิราบ อย่ามาหากินข้าวคนเด้อ คนตากข้าวไว้เนี่ย พุ้นน่ะ มาแล้ว หลายหลาย นกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนกก็สิมาหากินข้าวเนาะ คนตากข้าวไว้ มาหากินข้าวจั่งใดเดี๋ยวนี้ เอาไว้ให้คนกินแหน่ พุ้น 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 ไปแล้วพุ้น โอ้ นกนี่ก็ได้เว้ย ตากข้าวอยู่วัดจ้ะพี่น้อง ตากข้าว เพิ่นมาตากข้าวอยู่วัด นกก็สิมาจอบกิน ต้องมีคนเฝ้า หนีบ่ได้เด้นี่ นกสิมากินเบิดเนาะค่ะ บ่แม่นกินน้อยๆ เด้อ คันได้ลงมาเป็นหมู่ เป็นหมู่ นี่ก็บริเวณวัด อันนี้ต้นอัน เพิ่นเอิ้นต้นอีหยังก็อยู่วัดนี่ ต้นจานบ่ บ้านเฮาเอิ้นต้นจาน เพิ่นเอิ้นต้นจานเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นต้นจานนั่นล่ะ นี่ คันเป็นดอกมานี่งามงามเด้นี่ ต้นจานนี่ คันเป็นดอกก็สิเป็นสีส้มงามเบิดเลยเนาะ แต่รอเบิ่งตอนเป็นดอกสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า ดอกจานบานแล้วที่ทุ่งนา เมื่อเดือนกุมภา มีนา เมษายน ร้องเพลงแล้วบาดนี้ เห็นดอกจาน เห็นต้นจานก็เลยร้องเพลงเนาะพี่น้อง คิดพ้อเพลง ดอกจานบานแล้วที่ทุ่งนา อันนี้ก็ไทบ้าน ชาวบ้าน วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮา สีข้าวแล้วก็เอามาตากแดดไว้เนาะค่ะ เกลี่ยไปเกลี่ยมาให้แห้ง เกลี่ยไปเกลี่ยมาให้แห้ง จักหน่อยเพิ่นก็เก็บแล้ว ถ้าตากแดดสองแดด เก็บขึ้นบ้านขึ้นเมือง คันฝนบ่ตกก็ไคอยู่เนาะพี่น้อง คันฝนตกมาก็ยากลำบาก ฟ้าวเก็บฟ้าวกู้ มื้อนี้ก็บรรยากาศแดดก็ดีอยู่ดอก เอา อันระวังแต่นกนั่นล่ะ นกสิมากินข้าวเนาะพี่น้อง นกก็หลายหลายพุ้นน่ะ นกก็บินไปบินมาอยู่